เพราะฉะนั้น นอกจากนั้นนะครับมีการเพิ่มนะครับกำลังการสูบน้ำจากท้ายคลองประปาเนี่ยนะครับข้ามเข้าไปสู่ คลองสามเสนซึ่งการแก้ไขนะครับตั้งแต่ตอนต้นทางก็คือการป้องกันไม่ให้น้ำจากคลองบางหลวงเข้าเพิ่มนะครับในปริมาณมากสู่คลองประปาการเพิ่มช่องทางการระบายเพิ่มปริมาตรการระบายจาก คลองประปาสู่คลองบางเขนคลองบางซื่อและเพิ่มการสูบน้ำนะครับจาก คลองประปาข้ามไปคลองสามเสนทั้งหมดนั้นจะนำมาสู่การลดระดับน้ำในคลองประปาให้กลับสู่คืนสภาพเดิมเร็วที่สุดนะครับ ขณะนี้เท่าที่ตรวจสอบนะครับระดับน้ำก็เริ่มลดนะครับจากที่ล้นตลิ่งขณะนี้ก็เริ่มกลับสู่สภาพเดิมนะครับเราจะติดตามสถานการณ์ ในวันนี้นะครับสำหรับระดับน้ำในคลองประปาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาไม่ให้เกิดปัญหาของการที่มีน้ำล้นตลิ่งแล้วหลากไปท่วมใน ชุมชนของ พี่น้องนะครับในกรุงเทพมหานครและก็ในส่วนอื่นๆด้วยนะครับเพราะนั้นในวันนี้ก็ขอรายงานให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบครับจะได้คลายกังวลในเรื่องของน้ำที่จะเอ่อล้นจากคลองประปาครับส่วนเรื่องของการ ระบายน้ำจากน้ำที่ล้นอยู่ใน พื้นที่ขณะนี้นะครับก็จะมีการประสานกับผู้รับผิดชอบในการเร่งระบายน้ำให้น้ำที่ท่วมขังดังกล่าวนั้นได้เร่งระบายไปสู่ แหล่งระบายน้ำเพื่อที่จะทำให้พื้นที่ท่วมขังนั้นแห้งได้เร็วที่สุดนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ได้ดำเนินการนะครับก็ขออนุญาตย้ำกับท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า อาจจะมีการ ให้ข่าวนะครับที่บิดเบือนไม่เป็นความจริงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพของน้ำประปานะครับวันนี้ท่านผู้ว่าการประปาก็ได้ยืนยันนะครับทางสื่อมวลชนแล้วก็ได้ยืนยันผ่านไปทางพี่น้องประชาชนนะครับว่าคุณภาพของน้ำประปาในการบริโภคของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนั้นท่านก็ยังสามารถ ใช้นะครับน้ำประปาได้อย่างมีคุณภาพเหมือนเดิมนะครับนั่นก็เป็นความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลสำหรับระดับน้ำในคลองประปาในวันนี้ครับ
ครับก็นั่นคือเรื่องของน้ำประปานะครับที่พี่น้องประชาชนหลายท่านเป็นห่วงนะครับว่าคืนนี้น้ำจากคลองประปานะครับจะไหลเข้าท่วมพื้นที่ที่อยู่อาศัยของพี่น้องประชาชนตรงไหนหรือไม่นะครับตอนนี้มาดูมวลน้ำนะครับทั้งหมดนะครับของประเทศบ้างนะครับว่าตอนนี้มีน้ำอยู่ตรงไหนบ้างนะครับและจะไหลไปทางไหนนะครับดร.อานนท์นะครับขอเชิญครับ
ขอบคุณครับผมขออนุญาตใช้ภาพนะครับที่เตรียมมานะครับ คือขณะนี้เนี่ยภาพจากดาวเทียม THEOS ซึ่งถ่ายวันนี้เนี่ยนะครับแสดงให้เห็นถึงว่าพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังสีดำๆเนี่ยนะครับกระจายก็คืออยู่รอบโดยรอบกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางด้านฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกนะครับส่วนพื้นที่ทางด้าน นครสวรรค์และทางด้านบนลงมาเนี่ยก็จะมี แผ่กระจายเป็นบริเวณกว้างนะครับแต่ก็ยังมีบางบริเวณที่อาจจะยังมีน้ำท่วมน้อยบ้างมากบ้างนะครับถ้าว่าดูให้ชัดจะเห็นว่าภาพนี้จะแสดงให้เห็นถึงว่าบางส่วนเนี่ยนะครับน้ำค่อนข้างลึกนะครับบางจุดเนี่ยถ้าเกิดประเมินจากภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยน้ำลึกถึง4 เมตรนะครับแต่ว่าตรงพื้นที่ตรงนั้นคงไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่มีคนอยู่อาศัย นะครับคราวนี้คำถามที่ว่าน้ำเหล่านี้เนี่ย จะ มีผลอะไรกับกรุงเทพมหานครนะครับเป็นคำถามที่อาจจะพี่น้องประชาชนอาจจะให้ความกังวลนะครับผมอยากขอกราบเรียนในภาพถัดไปครับ นะครับอันนี้เป็นภาพของขยายของภาพเมื่อกี้นะครับที่พื้นที่กรุงเทพมหานครคือบริเวณนี้สนามบินดอนเมืองที่ทางศปภ.อยู่นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเปิดเรามองให้ดีนะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรายอมรับว่าในช่วงในเขตตอนเหนือของกรุงเทพมหานคร จับเช่นในเขตสายไหมบางส่วนนะครับในเขตของทุ่งศรีกันดอนเมืองนะครับ มีน้ำเข้ามาบ้างนะครับทุกพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นั้นคงจะทราบนะครับส่วนหนึ่งน้ำจากส่วนนี้เนี่ยน้ำที่เข้ามาเนี่ยนะครับเราประเมินว่ามาจาก3แหล่งแหล่งแรกคือจากคลองประปานะครับที่ท่านรัฐมนตรีอนุดิษฐ์ กล่าวไปแล้วและในเรื่องของคลองประปาเนี่ยตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะควบคุมได้นะครับเพราะฉะนั้นแหล่งนี้เนี่ยในระยะเวลาอันใกล้และหลังจากที่มีการสูบออกไปก็น่าจะลดลงนะครับ แหล่งที่2ก็คือแหล่งที่2กับแหล่งที่3เนี่ยจริงๆมาจากน้ำก้อนเดียวกันถ้าว่าจะมองให้เห็นนะครับ จะเห็นว่าแถวนี้เนี่ยนะครับนี่คือบริเวณเมืองเอกต่อเนื่องมาจากทางด้านนิคมนวนครแล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับมีน้ำอยู่บริเวณนี้นะครับน้ำบริเวณนี้เนี่ยแยกกันเข้า พยายามที่จะรุกเข้ามาในเขตกรุงเทพมหานคร ด้านหนึ่งก็คือเข้ามาทางด้านเหนือโดยตรงนะครับคือเข้ามาทางเมืองเอกหรือบางส่วนเข้ามาทางพยายามเข้ามาทางแนวคลอง <coughs> เปรมประชากรนะครับ ที่จะเข้ามาซึ่งจะเห็นว่าก็มีบางส่วนบ้างเหมือนกันนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเข้ามาทางด้านตะวันออกเฉียงๆนะครับถ้าเผื่อ ดูให้ดีก็คือบริเวณที่เป็น ห้างเซียสนะครับแถวๆนั้นนะครับที่น้ำตรงนั้นเนี่ยซึมเข้ามาได้เนื่องจากบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตซึ่งใช้เป็นคันกั้นน้ำบริเวณนั้นมีระดับค่อนข้างต่ำนะครับแต่ถามว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยน่ากังวลขนาดไหนจริงๆแล้วเนี่ยน้ำก้อนใหญ่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเรียกว่าทัพหลวงของ ข้าศึกของเรานะครับอยู่ข้างบนนี้ ข้างหน้านี้ทัพหน้าเนี่ยขนาดเทียบกันไม่ได้นะครับ น้ำตรงนี้เนี่ยนะครับกินอยู่ในพื้นที่ตรงนี้กรุงเทพมหานครกว้างขนาดนี้ถ้าเราเอาน้ำอันนี้กระจายไปกรุงเทพมหานครก็นิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยอาจจะทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตบนๆของกรุงเทพเนี่ยรู้สึกว่ามีน้ำเข้ามาแต่ปริมาณน้ำในส่วนนี้เนี่ยไม่ได้มากพอที่จะท่วมทั้งประเทศทั้งกรุงเทพมหานครได้ถ้าเผื่อคันกั้นน้ำชั้นไหนเนี่ย ไม่มีการชำรุดหรือไม่มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นกับคันกั้นน้ำแต่ว่าสิ่งที่ทางศปภ.นะครับกังวลก็คือน้ำทับหลวงตรงนี้มากกว่านะครับซึ่งยังอยู่เหนือแนวคลองระพีพัฒน์ แยกตะวันตกนะครับที่ท่านรัฐมนตรีธีระท่านได้กล่าวไปแล้วว่า เรากังวลอันนี้และพยายามที่จะลดอันนี้ให้ได้นะครับการลดอันนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามใช้ยุทธศาสตร์ในการยกระดับน้ำที่คลองหนึ่งนะครับแถวคลองหนึ่งประตูน้ำพระอินทร์เพื่อให้ทางนี้มันสูงน้ำจะไหลออกไปทางขวาไปสู่ทางด้านของจังหวัดนครนายกแต่ปรากฏว่าการยกระดับน้ำให้สูงเนี่ยทำให้เกิดความเดือดร้อนกับ พี่น้องในเขตคลองหนึ่งอะไรต่างๆมากนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ได้มีทางชลประทานก็ได้พิจารณาแนวทางใหม่ คือแทนที่จะไปเร่งระบายน้ำไปทางนู้นปล่อยให้มันระบายไปทำตามธรรมชาติแต่ไปควบคุม น้ำที่มันจะเข้ามาทางด้านบนแทนคือไม่ใช่ไปคุมขาออกไปคุมขาเข้าหรือเรียกว่าง่ายๆก็คือว่าไปลดกองหนุนของฝ่ายข้าศึก นะครับโดยการที่ไปตัดน้ำจากแม่น้ำป่าสักเพราะฉะนั้นแม่น้ำป่าสักซึ่งอยู่ด้านโน้นจะเทลงมานะครับแต่เราตัดน้ำแม่น้ำป่าสักให้มันออกทางด้านนี้ไปซะนะครับโดยการเปิดประตูพระนารายณ์ทดลองเปิดและที่ท่านรัฐมนตรีธีระ ได้กล่าวให้ข้อมูลไปแล้วนะครับว่า ดูท่าทางนะระดับน้ำน่าจะเริ่มส่งและพรุ่งนี้ก็อาจจะเริ่มลดก็นับว่าเป็นข่าวดีนะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ตรงนี้เนี่ยแสดงให้เห็นชัดว่าได้ผลเกิดขึ้นน่าจะได้ผลนะครับแต่ก็ต้องติดตามจากข้อมูลพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเปิดดูในภาพการประเมินณตรงนี้เนี่ยนะครับ ภาวะคุกคามที่จะมาจากน้ำข้างนอกเนี่ยตอนนี้อยู่ในระดับที่น่าจะควบคุมได้ถ้าเผื่อแผนการดำเนินการประสบความสำเร็จนะครับอันนี้คือฝั่งตะวันออกแต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ในเรื่องของคันกั้นน้ำเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องรับมือให้อยู่ก็คือว่าตัวแนวคันกั้นน้ำทางฝั่งตะวันออกหรือที่เราเรียกกันในแนวหรือว่าเป็นแนวพระราชดำริเนี่ย แต่ต้องแน่ใจต้องมีการตรวจตราและต้องมีการเสริมนะครับให้แข็งแรงนะครับตัวอย่างเช่นบริเวณแถวถนนวิภาวดีรังสิตตอนบนนะครับไม่ใช่ถนนพหลโยธินนะครับตอนใต้ของ สะพานรังสิตลงมานะครับมีห้างถ้าจะรู้จักก็คงแถวนั้นนะครับมีห้าง CS นะครับ ที่ <coughs> ระดับตรงนั้นมันค่อนข้างต่ำอยู่ตามธรรมชาติน่าจะต้องไปคงจะต้องไปกำกับกวดตรวจตราให้ดีแล้วก็แนวทางด้านตะวันออกทั้งหมดนะครับว่ามันจะไม่มีตรงไหนที่ต่ำเป็นปกติเป็นผิดปกติเพราะฉะนั้นทางด้านนี้ผมคิดว่าทั้งกรุงเทพมหานครรวมทั้งกองทัพและหน่วยงานอื่นๆก็ได้ร่วมมือกันอยู่แล้ว นะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ทางด้านฝั่งตะวันออกซึ่งผมมองว่า ค่อนข้างที่จะ ควบคุมได้นะครับและเมื่อเทียบกับสถานการณ์เราเคยทำภาพอย่างนี้มา7 ปีที่ผ่านมานะครับเขาที่ทางสทพหรือจิสด้าเนี่ยใช้ดาวเทียม สถานการณ์ทางด้านตะวันออกเนี่ย แรงกว่าปี 49 เล็กน้อยนะครับไม่ได้ถึงขนาดว่าแรงมากนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทางด้านตะวันตกคือทางด้านฝั่งธนบุรีเนี่ยนะครับยังเป็นพื้นที่ที่ยังจะมีความเสี่ยงอยู่นะครับเพราะว่ายังมีน้ำจำนวนมาก นะครับที่ค่อยๆคืบลงมาจากทางจังหวัดนครปฐมจังหวัดนนทบุรีเข้ามาสู่จังหวัดนครปฐมแล้วก็จะเคลื่อนที่ผ่านลงมาเพื่อจะออกในทะเลในอ่าวไทย น้ำก้อนนี้เนี่ยนะครับมีจำนวนค่อนข้างมากถึงแม้ว่าจะไม่มากเท่าก้อนนี้นะครับแต่เนื่องจากขีดศักยภาพในการระบายน้ำของแม่น้ำท่าจีนนี่มีอยู่ค่อนข้างจำกัด เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้นะครับในตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินสถานการณ์ได้ชัดเจนมากนักแต่ว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีน้ำท่วมบ้างทางเขตและอำเภอที่อยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับคือจังหวัดนครปฐมซึ่งได้ท่วมไปแล้วนะครับบางส่วนแล้วก็ลงไปจนถึงบางส่วนของกรุงเทพมหานครและจังหวัดสมุทรสาครแต่ในขณะเดียวกันทางศปภ.ก็ได้ดำเนินการศึกษาหาวิธีการเพื่อที่จะเร่งการระบายน้ำตรงนี้ออกนะครับหาทางที่จะใช้เครือข่ายคลองฝั่งนี้เนี่ยข้อดีที่ว่าเทียบกับฝั่งที่เราเรียกว่าฝั่งกรุงเทพหรือฝั่งพระนครเนี่ยนะครับก็คือว่าเครือข่ายคลองต่างๆนี่ยังมีอยู่มากมีแก้มลิงธรรมชาติตามพระราชดำริเช่นแก้มลิงสนามชัยมหาชัยนะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่เราจะใช้ในการบริหารจัดการน้ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงน้ำทะเลหนุนสูงนะครับเพราะฉะนั้นเรามีทั้งเครือข่ายคลองที่ใช้เป็นแก้มลิงมีแก้มลิงขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีระบบเครือข่ายต่างๆที่จะสามารถลงทะเลได้หลายทางไม่ใช่จำเป็นที่จะต้องลงทางแม่น้ำท่าจีนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเรามีเครื่องมือทางฝั่งนี้เครื่องมือให้เล่นอีกหลายตัวรวมทั้งคันกั้นน้ำก็ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ก็คือว่าสถานการณ์เนี่ยน่าจะถ้าเผื่อไม่มีอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นก็สามารถเครื่องมือต่างๆที่มีเนี่ยน่าจะเพียงพอที่จะบริหารจัดการแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะ ไม่มีน้ำท่วมนะครับ พื้นที่บางพื้นที่อย่างเช่นพื้นที่เขตรอบนอกของกรุงเทพมหานครด้านตะวันออกอย่างเช่น หนองจอกคลองสามวามินบุรีและลาดกระบังนะครับพื้นที่นี้ก็จะต้อง พูดได้ว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ในส่วนของพื้นที่หลากน้ำที่เราได้อยู่ในแผนการหลากน้ำอยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็จะพยายามลดไม่ให้การหลากน้ำเข้ามาในส่วนพื้นที่เหล่านี้เนี่ยมีมากจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามที่ก็คงจะได้รับผลกระทบบ้างนะครับแต่ไม่มากนักครับครับ
ครับขอบคุณครับครับก็เรื่องของมวลน้ำนะครับที่หลายคนวิตกกังวลนะครับว่า จะไหลลงมาสู่กรุงเทพมหานครเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าน้ำก้อนแรกที่ไหลเข้ามานั้นนะครับเป็นปริมาณที่อาจจะเทียบกับก้อนที่ยังอยู่เหนือกรุงเทพมหานครนั้นค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าก็ได้มีการบริหารจัดการน้ำนะครับโดยศปภ.นะครับก็ได้มีการเร่งนะครับบริหารแบบบูรณาการร่วมกับทางกรมชลประทานและก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับตอนนี้สำหรับผู้ที่ประสบภัยในขณะนี้นะครับหลายคนยังอยู่ในความวิตกกังวลนะครับโดยเฉพาะเรื่องของศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ขณะนี้นะครับมีอยู่หลายพื้นที่รวมทั้งเรื่องของการจราจรนะครับท่านโฆษกครับ
ครับในวันนี้ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยก็คงยังดำเนินการต่อเนื่องนะครับสำหรับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือในการที่จะให้นำออกมาจากบ้านนะครับแล้วก็เข้าสู่สถานที่พักพิงต่างๆที่จัดไว้ให้นะครับ วันนี้การดำเนินการตลอดทั้งวันของกองทัพและสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เปิดศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับก็ได้รับรายงานล่าสุดนะครับจากพลตรีวีรันฉัตรศาสตร์โกศลนะครับซึ่งไปเปิดศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าในการที่จะบูรณาการกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติในการที่จะใช้เรือท้องแบนนะครับแล้วก็เรือ ที่จะใช้ส่งอพยพพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนอยู่ที่ติดค้างอยู่บริเวณท้ายหมู่บ้านนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนำพี่น้องประชาชนซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กคนชราและสุภาพสตรีนะครับทั้งหมด 3,360 ท่านนะครับที่นำตัวออกมาจากท้ายหมู่บ้านแล้วก็นำมาสู่ถนนที่จะมีรถของทางราชการรถทหารนะครับรถของขสมก.และบางส่วนรถของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้นำพี่น้องประชาชนทั้งหมดที่ได้ช่วยอพยพออกมานั้นเข้ามาพักพิงอยู่ที่อาคารเทอร์มินอล 2 ที่ดอนเมืองซึ่งขณะนี้เต็มแล้วนะครับรวมถึงศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติที่แจ้งวัฒนะด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดที่ได้เข้ามาพักพิงก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับแล้วจากการที่ได้มีโอกาสไปสอบถามพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่อพยพจากหมู่บ้านบางบัวทองรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็มาพักพิงอยู่ที่นี่ทุกคนก็มีความสุขตามอัตภาพนะครับแม้ว่าจะมีความเป็นห่วงเป็นใยทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามบ้านที่ต้องทิ้งมานั้นก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็ได้ฝากนะครับให้หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะตำรวจซึ่งมีหน้าที่จะต้องลาดตระเวนป้องกันดูแลทรัพย์สินต่างๆเหล่านั้นซึ่งเราก็จะทำอย่างเต็มที่นะครับ